เหมือนแปลงนี้ ผมเคยปลูกมะม่วงหิมพานต์ขายตัดยอด สามงานนะฮะผมปลูกสี่ร้อยกว่าต้น สามงาน ตัดยอดขายเนี่ยทำรายได้ทุกวันนะที่จริงเนี่ย หนึ่งไร่หนึ่งแสนเนี่ยนะแค่ปลูกไอ้นี่สามงานนะผมกล้ากล้ากล้าพูดเลยว่าเกือบแสน โดยที่ไม่ต้องเลยครับมะม่วงหิมพานต์ทนมาก ทนแล้ง
น้ำไม่ต้องลด
ทนฝน แตกยอดทุกวันถ้าเราเด็ดเด็ดผมยังยืนยันนะครับว่าใครปลูกมะม่วงหิมพานต์เนี่ยโดยเฉพาะคนใต้ถ้าคนใต้ยังกิน แกงเผ็ดกินไตปลากินของเผ็ดๆอยู่
ขนมจีน
มะม่วงหิมพานต์นี่ตอบโจทย์มากไปขายแม่ค้านี่แม่ค้ารับหมดนะครับ กำหนึ่งเนี่ยสี่บาทเราไปขายกำละสี่บาท แม่ค้าไปขายกำละห้าบาท เราก็ได้แล้ววันหนึ่ง สามสี่สิบกรัมเนี่ย สี่สิบกรัมเนี่ยร้อยหกสิบบาท ร้อยสิบบาทนี่คิดว่าเดือนหนึ่งตั้ง เกือบห้าพันแล้วมีแมลงลงไปกินไปแต่มันกินไม่ทันเลยครับมันเยอะมากผมเก็บใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงเอามามัดอีกครึ่งชั่วโมงแล้วก็ขับรถไปส่งแม่ค้าซึ่งการส่งนี่ง่ายมากเพราะว่ามันทางผ่านกลับบ้านอยู่แล้วเก็บทุกวันครับส่งได้ทุกวันเลย
ไม่กินใบ